ซดน้ำใส่ แซ่บๆนำกันจ้ะ เอาพี่น้อง อันนี้น้ำจิ้ม มื้อนี้ปั่นเอาจ้ะ น้ำจิ้มราดซีฟู้ด ทำน้ำจิ้มไปเลย แบบปั่นแซ่บๆ กินแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดมื้อนี้ ไปแซ่บๆนำกันจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง กลับมาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้องจ้า มื้อนี้พาพี่น้องมากินหอยแครงราดซีฟู้ดจ้าพี่น้อง แล้วก็มีหมึกสายพร้อมจ้า ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดเอามื้อนี้ ซิมน้ำจิ้มกัน จวดจ๊าดมาก บักนาว แบบนี้เลย ว่าสิไปซื้อหน่วยใหญ่กว่านี้อยู่พี่น้อง ไปบ่ทันเขาเจ้ามันเบิด คันหน่วยใหญ่มันก็สิกินสะใจกว่านี้ หน่วยน้อยนี่กินบ่สะใจปานใดพี่น้อง รสชาติ ซีฟู้ดมื้อนี้จะออกเน้นเปรี้ยวนิดนึงพี่น้อง เน้นเปรี้ยวๆหวานๆ ซีฟู้ดอาหารทะเลมันต้องรสชาตินี้ หมึกสาย โตใหญ่อยู่ ลวกโดนมันก็เลยหด ผักแกล้มมื้อนี้เราก็มีสองอย่างสามอย่างพี่น้อง สลัดคอสกับวอเตอร์เคสว่าซั่น พี่น้องว่า ถามพี่น้อง เมื่อวานบ่รู้จักว่าชื่อหยัง ชื่อผักแต่ละอย่างนี่ โอ้ ยากคัก บ้านเฮาคือบ่เอิ้นยากปานนี้พี่น้อง บ้านเฮาผักชี ต้นหอมพู้นนะ เอิ้นง่ายเด้ หรือว่าเป็นตาแอ๋วแต่ว่า ลวกพอแดงๆ กำลังหวาน ซดน้ำมัน สะใจ หอมเปลือกบักนาว คักอยู่พี่น้อง น้ำจิ้มแซ่บๆ สิซดหอยก็บ่ได้ มันติดเปลือก <coughs> ตักซดก่อนจักบาด <coughs> โอ้ย ซด หมึกพี่น้อง ยังครับ มีแต่ผักกรอบๆ หอยกะโตพอกระเทินพี่น้อง เดี๋ยวรอบหน้าแก้มือใหม่ ผักกาดดอง ซื้อมาไว้อยู่ห้องพี่น้อง เป็นถุง เผื่อมื้อใดเลิกงานมาเมื่อย คร้านเฮ็ดแนวกินพี่น้อง ต้มมาม่ากินกับผักกาด แซ่บอีหลี นัว กินแต่หอยซื่อก็แซ่บพี่น้อง หวาน เคลียร์ดูบัดนี้ ซดคำใหญ่ๆ แกะใส่ซดคำใหญ่ๆ พี่น้อง ซดน้ำใส่ แซ่บๆ นำกันจ้ะ หวานจ้วย จั่งซี้แหละแม่ จั่งสะใจ ผักเบื่อพี่น้อง ยังต่อหอย หมด <coughs> แซ่บดูดนิ้วยังวะพี่น้องมื้อนี้ เสียงพี่น้องอาจจะรำคาญแหน่เด้อจ้ะ จบๆแจ๊บๆแหน่เสียงดูดหอย <laughs> ก็ขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้เนาะพี่น้องจ้ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้การติดตามรับชมจ้ะ คลิปกินหอยแครงราดซีฟู้ดพี่น้องจ้ะ ก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนจ้ะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าเนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ